ก่อนรับชมคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดติดตาม กดกระดิ่งและกดไลค์ให้ช่องของเราด้วยนะครับ เผยโฉม Kia EV หก สองพันยี่สิบเอ็ด ใหม่ รถยนต์ครอสโอเวอร์ไฟฟ้า ดีไซน์สุดล้ำ แพลตฟอร์มเดียวกันกับ Ioniq ห้า Kia EV สองพันยี่สิบเอ็ด ใหม่ รถยนต์พลังงานไฟฟ้ารุ่นแรกของเกีย เผยโฉมครั้งแรกของโลก เน้นจุดเด่นด้วยดีไซน์ ห้า ประตูสุดเฉียบ เตรียมเปิดตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งในช่วงปลายเดือนมีนาคมนี้ Kia EV หก ใหม่นั้น เป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่พัฒนาขึ้นบนแพลตฟอร์ม Electric Global Modular Platform หรือ อี จี เอ็ม พี เช่นเดียวกันกับรถไฟฟ้าร่วมเครืออย่าง Ioniq ห้า ของ Hyundai ที่เพิ่งจะเปิดตัวไปไม่นานนี้ โดยทั้งคู่มีการออกแบบที่ต่างกันไปอย่างชัดเจน โดยดีไซน์ภายนอกของ Kia EV นั้น ถูกออกแบบให้มีลักษณะเป็น Digital Tiger Face ซึ่งถือเป็นแนวทางการออกแบบรถยนต์ไฟฟ้าของเกียร์ต่อไปในอนาคต ด้วยไฟหน้าดีไซน์โฉบเฉี่ยว พร้อม Daytime Running Light รูปทรงเรียวยาว ขณะที่ช่องดักลมบริเวณกันชน ถูกออกแบบให้มีขนาดใหญ่ เพื่อให้ตัวรถดูกว้างและสะท้อนถึงความทันสมัย ด้านข้างเน้นความบึกบึนสไตล์รถยนต์ครอสโอเวอร์ ควบคู่ไปกับความทันสมัย ด้วยเส้นสายที่ดูเฉียบคมและชัดเจน ประตูท้ายถูกออกแบบให้ลาดเทไปทางด้านหลัง เพื่อเพิ่มความสปอร์ต โดดเด่นด้วยไฟท้ายเรียวยาวทรงดูแปลกตา โดยทางด้านของเกียร์ระบุว่ารถยนต์ อี วี หก ใหม่นั้น ถูกออกแบบร่วมกันโดยสตูดิโอถึง สาม แห่ง ได้แก่สตูดิโอนามยางในเกาหลีใต้ แฟรงก์เฟิร์ตในเยอรมนี และแคลิฟอร์เนียในสหรัฐอเมริกา โดยภายในห้องโดยสารนั้นเน้นความทันสมัย ด้วยหน้าจอ widescreen ความละเอียดสูงแบบโค้ง ใช้สำหรับแสดงข้อมูลการขับขี่และระบบความบันเทิงต่างๆ พร้อมทั้งมีการลดจำนวนปุ่มกดลง เพื่อให้ห้องโดยสารดูเรียบง่ายสบายตา ขณะที่ปุ่มควบคุมระบบปรับอากาศนั้น ใช้เป็นหน้าจอสัมผัสแบบ Haptic Feedback เพื่อให้สามารถใช้งานได้อย่างแม่นยำ รวมถึงมีการใช้วัสดุพลาสติกรีไซเคิลสำหรับตกแต่งภายในห้องโดยสารอีกด้วย ทั้งนี้รถยนต์ Kia EV หก สองพันยี่สิบเอ็ด ใหม่นั้น จะถูกเปิดตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งภายในเดือนมีนาคมนี้